สวัสดี วันนี้ก็มาถึงวัดแคนการีเป็นวัดราชธรรมริยารามสี่ ที่เมืองนี้ ก็ใกล้ สถานที่ท่องเที่ยวก็คือแบม และเล็กหลุย ที่เขาพากัน มาหรือว่าคนทั่วโลกมาเที่ยวมาชมกันมาก วันนี้ก็มี การ บำเพ็ญการกุศล ที่วัดนี้ หลวงพ่อก็มาที่ วัดแคนการีนี้เป็นประจำ วันนี้ ก็จะได้ อธิบาย ก็ต้องอธิบายธรรมะแต่ว่าธรรมะวันนี้ก็จะเป็นธรรมะประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ก็หมายความว่าเมื่อพุทธศักราช 300 พระเจ้าอโศก ได้เป็นผู้ อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ได้ส่งพระสาวกที่เป็นพระอรหันต์ ออกเผยแพร่พระพุทธศาสนาทั่วโลก ในประเทศไทย ก็มีท่าน พระโสนะและท่านพระอุตระ ได้เดินทางมา การเดินทางมาจากอินเดียมาถึงประเทศไทย เป็นการเดินเท้าหรือว่าเป็นการขึ้นเรือ ก็เท่านั้น กว่าจะมาถึงได้ หลายปีหลายเดือน เพราะฉะนั้น ในสมัยก่อนท่านจึงได้มีความอุตสาหะวิริยะมากกว่าเราสมัยนี้ ท่านเดินมาแล้วก็มาถึงสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิก็คือประเทศไทยตั้งแต่ดั้งเดิม เมื่อ 2,000 ปีกว่า และท่านมาก็ไม่มีวัดไม่มีใครรู้จักพระพุทธศาสนา แล้วก็ มาก็ไม่มีใครมีความเลื่อมใส ท่านก็ต้องอาศัยวิชาการ หรือ อาศัยพลังจิต อาศัยความดีความงาม พยายามเพื่อที่จะเผยแพร่ ท่านทั้งหลายลองคิดดูกันแล้วกันว่า ท่านไม่มีอะไรไม่มีปัจจัยติดตัวแม้สัก บาทเดียว อย่างนี้และท่านก็อาศัยพวกชาวเรือบ้างอาศัยพวกชาวเกวียนบ้าง ก็อาศัยมา แล้วมาแล้วพวกชาวเรือชาวเกวียนเหล่านั้นเขาก็กลับไปเหลือแต่ตัวท่าน แล้วก็คนก็ไม่ได้เลื่อมใสท่านก็ต้องอดอดอยากอยาก ไปได้ฉันบ้างไม่ได้ฉันบ้าง ท่านก็ได้พยายามวางรากฐาน พระพุทธศาสนาอย่างดียิ่ง ในที่สุดท่านก็ใช้เวลา ถึง หลายสิบปีกว่าที่ประชาชนจะเลื่อมใส เมื่อท่านได้วางรากฐานไปจากประชาชนคนธรรมดา ไปจนกระทั่งถึงพระราชาเกิดความเลื่อมใสแล้ว พระพุทธศาสนาก็เริ่มมั่นคงตาขึ้นมาตามลำดับ แล้วก็ได้เป็นศาสนาประจำชาติที่ประเทศไทยเรานับถืออยู่ หลวงพ่อเองมาคิดอย่างนั้น ได้ พาพระภิกษุจำนวนหนึ่ง มาเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่ประเทศแคนาดา ซึ่งแตกต่างกันกับในสมัยนั้น เพราะว่าจากประเทศไทยมาประเทศแคนาดานี่มันต้อง 20,000 กว่าไมล์ มันไกลมาก ถ้าหากว่าใช้การเดินหมดชีวิตก็คงไม่มาถึงเมืองแคนาดาได้ แต่เวลานี้มีเครื่องบิน เครื่องบินนั้นบินมาแคนาดาก็เพียง10 กว่าชั่วโมงก็ถึงแล้ว แล้วนอกจากนั้น ประชาชนที่นับถือพุทธศาสนา ได้อพยพมาอยู่ที่ประเทศแคนาดาเป็นจำนวนมาก เกี่ยวกับคนไทยคนลาว ที่นับถือพระพุทธศาสนา หลวงพ่อ ได้พยายามที่จะเผยแพร่เรื่องของสมาธิ เห็นว่าสมาธินี้มีความสำคัญ เมื่อมีการเผยแพร่สมาธิมากขึ้นแล้ว ประชาชนชาวโลกจะมีความสุข เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่าสมาธินั้นสามารถผลิตพลังจิตได้ เมื่อผลิตพลังจิตได้แล้วพลังจิตถ้ามีในตัวของคนมากขึ้น ก็เกิดคุณธรรมขึ้นมาในตัวคน เมื่อเกิดคุณธรรมขึ้นมาก็มีการรับผิดชอบมีเหตุผล แล้วก็ มีสติมีปัญญา แล้วก็สามารถควบคุมจิตใจได้ นี่เป็นเรื่องใหญ่ เมื่อมนุษย์มีรู้จักควบคุมจิตใจได้ด้วยพลังจิต เขาก็ได้เดินไปในทางศีลธรรม ในทางที่ถูกต้อง ทำความสุขให้แก่ตนด้วยทำความสุขให้แก่บุคคลผู้อื่นด้วย หลวงพ่อมาคำนึงถึงอันนี้เอง จึงได้ตั้งใจที่มาเผยแพร่พระพุทธศาสนาในประเทศแคนาดา ในการที่มานั้นก็ต้องแสวงหาที่สร้างวัด มันก็พอเป็นไปได้ เพราะประเทศแคนาดาก็มีคนไทยน้อยที่อพยพมาอยู่ อย่างไรก็ตาม หลวงพ่อก็ สามารถทำวัดได้ที่แวนคูเวอร์ แคนการี แอดแมนตัน น้ำตกไนแองการา โตรอนโต และออตตาวา ในสถานที่เหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นเมืองใหญ่ หลวงพ่อตั้งใจจะทำวัดทั้ง6แห่งนี้ ให้เป็น Meditation Center คือให้เป็นศูนย์สมาธิ เมื่อความตั้งใจของหลวงพ่อก็จึงได้ตั้งสถาบันพลังจิตานุภาพ ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า Will Power Institute เพื่อที่จะเป็นฐานรับรอง ให้ผู้ที่มาปฏิบัติสมาธิ มีฐานรับรองไม่เป็นการกระทำที่ไม่มีหลักมีเกณฑ์ เพราะฉะนั้น เมื่อหลวงพ่อได้แสวงหาหนทาง ตลอดจนกระทั่งการแปลภาษา ไทยออกมาเป็นภาษาอังกฤษ แล้วหลวงพ่อก็พยายามเรียนภาษาอังกฤษ จนกระทั่งสามารถเผยแพร่ไปตั้งศูนย์สมาธิได้ทุกแห่ง ในประเทศแคนาดา แล้วก็ในแคนการีนี้ก็มีศูนย์สมาธิอยู่ด้วย อย่างไรก็ตาม หลวงพ่อได้นำพระคณะหนึ่ง ได้มาอาศัยเพื่อที่จะดูแลช่วยเหลือในที่ทุกแห่งประจำอยู่ทุกวัด ก็สามารถ เสียสละพระทั้งหลาย ก็พยายามที่จะเสียสละตนของตน เพื่องานการเผยแพร่พระพุทธศาสนา ตามฐานะที่จะกระทำได้ เราก็ทำกันมาเป็นเวลา10 ปีกว่ามานี่ ก็ปรากฏว่าชาวแคนาเดียนได้มามีความเลื่อมใส ปฏิบัติสมาธิจำนวนมาก ก็เป็นที่น่าปลื้มใจ แล้วประเทศนี้เขาพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาประจำชาติ เมื่อเขาเรียนสมาธิได้แล้ว ภาษาอังกฤษนี้จะสามารถ ขยายออกไปทั่วโลกได้ เพราะว่าทั่วโลกเขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นส่วนมาก เพราะฉะนั้นการมาเผยแพร่ประเทศแคนาดาก็เป็นอันว่าถูกจุด เราท่านทั้งหลาย การที่เผยแพร่พระพุทธศาสนานั้น นอกจากจะเป็นบุญในตัวของตนเองแล้ว ก็ยังเป็นประวัติศาสตร์ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราจะจารึกว่าเราเป็นชาวพุทธ เราได้ทำหน้าที่ของเราได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะพระภิกษุ เมื่อ ได้เป็นพระภิกษุแล้วก็มีหน้าที่เผยแพร่พระพุทธศาสนา เราก็มาได้ทำหน้าที่ของเราเต็มภาคภูมิ สิ่งเหล่านี้จะเป็นประวัติศาสตร์ในตัวของแต่ละพระภิกษุแต่ละองค์ และตลอดจนกระทั่ง เราได้รับประสบการณ์ต่างๆ ทำให้เราเกิดสติปัญญาเกิดความรอบรู้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ แต่ว่าเราได้ทำให้เกิดขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงให้การสนับสนุน เพื่อที่จะทำพระพุทธศาสนานี้ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปสวัสดี
สาธุ